อย่า อย่าสวน อย่าสวน
มา มา มานี่ เดี๋ยวเรารับเอง
ผู้เธอนี่มันไม่ได้เรื่อง วิ่งก็เหมือนเป็ดเลย
ใช่ พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่อง จะทำอะไรได้เนี่ย
ไม่เป็นไร อย่าไปสนใจพวกเขาเลยชมพู่ พวกเราอยู่ข้างเธอนะ ใช่ พวกเขาน่ะพูดไม่คิด เธอเก่งกว่าที่พวกเขารู้จักซะอีก
เรามีเพื่อนเป็นเชฟในอนาคตนะ พวกนั้นจะได้รู้
ขอบคุณนะ
จำไว้เด้อชมพู่ ผักกระเฉดชะลูดน้ำบ้านเฮาบ่แม่นแค่ปลูกง่าย แต่ก็ยังแซ่บและดีต่อสุขภาพ ปลอดสารพิษ
ย่าคะ ทำไมย่าชอบสอนหนูทำอาหารคะ
เพราะว่าอาหารเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงหัวใจคน ไผได้ชิมฝีมือหนู ก็สิเห็นคุณค่าของหนูเหมือนที่ย่าเห็น ย่าภูมิใจในตัวหนูที่สุดเลย ชมพู่
ขอบคุณนะคะ ย่า
นักเรียนคะ สัปดาห์หน้าโรงเรียนของเราจะมีการแข่งขันทำอาหารจากวัตถุดิบในท้องถิ่น มีใครอยากลองเข้าร่วมบ้างคะ
แล้วเราจะทำอะไรกันดีเนี่ย
วัตถุดิบในท้องถิ่นเนี่ย มีอะไรบ้างนะ
อ๋อ ย่า เราปลูกผักกระเฉดลูดน้ำนะ
อะไรของเธอ ผักกระเฉดลูดน้ำ
นั่นสิ มันคืออะไร
ส้ม แกแกล้งไปคืนดีกับชมพู่นะ แล้วตามไปดูว่าพวกนั้นมันทำอะไรกัน
ได้ เรื่องอย่างนี้ฉันถนัดอยู่แล้ว ชมพู่ เราขอโทษนะ เรื่องเมื่อวาน เนี่ย เพราะยายลิลลี่บอกให้เราล้อเลียนเธอ ตอนนี้เราไม่ได้อยู่กลุ่มเดียวกับลิลลี่แล้ว เราขออยู่กลุ่มเดียวกับเธอได้ไหมชมพู่
ถ้าเธอรู้สึกผิดจริงๆ เรายกโทษให้เธอก็ได้
การปลูกผักกระเฉดชะลูดน้ำบ่ยากดอก ให้มีน้ำขังลึกประมาณเมตรหนึ่ง เตรียมพันธุ์ผักกระเฉด พันธุ์ผักกระเฉดมามัดเป็นกำ ปลูกติดกับหลัก เอาหลักไปปักไว้ในบ่อน้ำ ถิ่มไว้ 2-3 คืน ก็สิได้ผักกระเฉดชะลูดน้ำ ถ้าพวกหนูเฮ็ดผักกระเฉดชะลูดน้ำไฟแดง รับรองกรรมการต้องมักแน่นอน
ดีเลยค่ะ แต่ทำยากไหมคะคุณย่า
แต่มีใจก็บ่มีอิหยังยากดอก <laughs> แซ่บ
ท่าทางงกงเงื่อนๆแบบนั้นอ่ะ จะไปทำอะไรได้ เนาะ ตามแผนแล้วนะส้ม สบายมาก
ไหนส้มบอกว่าจะอยู่ทีมเดียวกับเราไง แต่ทำไมกลับไปอยู่กับลิลลี่ล่ะ ไม่ต้องไปสนใจพวกเขาหรอก เราทำให้ดีที่สุดก็พอ
ชมพู่เธอไปเอาผักกระเฉดชะลูดน้ำของเธอมาหน่อย อ้าวผักกระเฉดลูดน้ำหายไปไหน
ฮะ ผักกระเฉดชะลูดน้ำหาย
อันนี้ใช่ผักกระเฉดชะลูดน้ำของพวกหนูหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
รางวัลชนะเลิศได้แก่กลุ่มของชมพู่ครับ
ชมพู่ เราคิดผิดจริงๆ เธอเก่งมากนะ
ลองชิมไหม